สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีครับแม่
เป็นยังไงบ้างนะ
ก็เหมือนเดิมครับแม่ ผิดพลาดจุดเล็กๆน้อยๆตลอด นี่ก็มีงานให้ต้องแก้อีกเพียบเลย
สู้ๆนะ คนเก่งของแม่
ครับแม่ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ อยากมีผู้ช่วยดีๆสักคนจัง เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมพ่อบ้านมือถือยินดีรับใช้ครับ
เรียบร้อยครับแม่ การ present โปรเจกต์วันนี้ผ่านไปด้วยดีครับ
ยังไงก็พักผ่อนบ้างนะลูก อย่าหักโหมเกินไปล่ะ
ครับ สบายมากแม่ เพราะตอนนี้ผมมีสุดยอดผู้ช่วยอยู่
จ้า ได้ยินแบบนั้นแม่ก็สบายใจ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ครับ แม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะ สวัสดีครับ พ่อบ้าน งานที่ต้องทำตอนนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้มีฝ่ายออกแบบกับฝ่ายตัดต่อต้องการคนเพิ่มครับ ส่วนบิ๊กโปรเจกต์กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับพาสปอร์ตให้ทีมงานอยู่ครับ
ดีละ งั้นหาคนมาเพิ่มสำหรับฝ่ายต้องการตอนนี้ก่อนละกัน แล้วก็พ่อบ้านช่วยกรองข้อมูลของคนที่มาสมัครงานให้ผมด้วยนะ
รับทราบครับ ข้อมูลจะใช้ได้ในอีกห้านาทีครับ ระวังตรงจุดนั้นนะครับ
โอเค ขอบใจมาก
ถ้าคุณแก้ตรงนั้นอีกหน่อยเนี่ย แบบร่างสัญญาคุณจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ บ่ายพรุ่งนี้คุณมีประชุมกับคุณมาลินนะครับ
โอเค บันทึกไว้ด้วยนะ
มีสายเรียกเข้าจากคุณแม่ครับ
รับสายเลย
สวัสดีจ้ะลูก เป็นยังไงบ้าง เรื่องงาน
กำลังไปได้สวยเลยครับแม่ บ่ายพรุ่งนี้มีคุยงานกับคุณมานิต ลูกค้าคนสำคัญของโปรเจกต์นี้ด้วย
พยายามเข้านะลูก แม่เป็นกำลังใจให้
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ สวัสดีครับแม่
จ้ะลูก สวัสดีจ้า
ผมต้องการรีครูทคนเพิ่มสำหรับโปรเจคนี้ห้าสิบคนครับ
ครับคุณมานิต ห้าสิบคนนะครับ ได้เลยครับ
มีสายเรียกเข้าจากคุณแม่คุณครับ
ใช้หมวกฝากข้อความมาก่อน แล้วก็ ต่อสายคุณมานิตด้วย
รับทราบครับ
ครับคุณมานิต ถึงไหนแล้วนะครับ แม่ครับ งานเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะโทรกลับนะ
ขอความแสดงยินดีด้วยนะ ครับเนี่ยแต่เป็นผลงานที่บัวแดงเลย
โอ้ยไม่ต้องแหลกนะทุกคนช่วยกันนั่นแหละ
แหมสองตัวเลยนะ
แน่นอนคือว่าวันนี้ฉลองเต็มที่กูเลี้ยงเอง
เอ้าโจน
เฮ้ยไอ้ก่อนเองก่อนเองก่อน
เอ้าโจนไอ้เหี้ย สั่งว่าไม่สั่ง
มีสายเรียกเข้าจากพ่อครับ
พ่อบ้านรับสายสิ
รับทราบ
รู้หรือเปล่าว่าแม่ของแกอยู่ห้องไอซียูเพราะโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
พ่อบ้าน ข้อความที่แม่ฝากไว้อะมีเท่าไหร่เปิดมาให้หมดเลย แล้วก็ติดต่อแม่ให้ผมที
เริ่มดำเนินการทันทีครับ
พักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมมากเกินไปนะลูก พยายามเข้านะลูก แม่เป็นกำลังใจให้ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็กลับมาหาแม่ได้นะลูก ว่างเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาหาแม่บ้างนะ แม่คิดถึงลูกนะ
ผมต่อสายถึงคุณแม่คุณได้แล้วครับ
แม่ครับ ผมขอโทษ ผมรักแม่ครับ